สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ Nava DIY ครับ รีบหาผักกูดมากินโดยด่วนครับ หลังรู้ความจริงเรื่องนี้ ถ้าใครกำลังมองหาผักที่มีธาตุเหล็กสูง ช่วยในการบำรุงเลือดเนี่ย แถมยังมีประโยชน์อื่นๆอีกมากมาย ผักกูดก็คือ the best ที่ต้องกินเลยครับ ในบรรดาผักจิ้มน้ำพริก เชื่อเหลือเกินว่าใครหลายคนเนี่ยต้องปลื้มผักกูดเป็นพิเศษครับ เพราะผักกูดเนี่ยเป็นผักที่ไม่มีรสขมเลย จึงสามารถนำไปใช้ประกอบอาหารได้หลากหลายเมนู อีกทั้งผักกูดนะครับก็ยังเป็นผักที่เรากินได้ทั้งก้าน กินแล้วเนี่ยรู้สึกว่าร่างกายได้รับไฟเบอร์แบบจัดเต็มเลยทีเดียว จริงๆแล้วผักกูดเนี่ยไม่ใช่ผักทั่วไปนะครับ แต่ว่าเป็นพืชตระกูลเฟิร์น นอกจากจะมีชื่อว่าผักกูดแล้วเนี่ยยังนิยมเรียกว่ากูดดิน กูดน้ำ กูดครึหรือว่าผักกูดขาวอีกด้วยครับ แทบไม่น่าเชื่อครับว่าผักกูดเนี่ยเป็นพืชที่อุดมด้วยสารอาหารและวิตามินมากมาย จึงมีสรรพคุณทางยาและมีประโยชน์หลายอย่าง โดยประโยชน์ของผักกูดมีดังนี้ครับ ข้อที่หนึ่งช่วยในการบำรุงเลือด ในผักกูดเนี่ยจะมีธาตุเหล็กสูง ซึ่งเป็นธาตุที่จำเป็นต่อการสร้างเม็ดเลือดครับ จึงช่วยในการบำรุงเลือดได้เป็นอย่างดี เหมาะกับคนที่มีปัญหาเลือดจาง คนที่ต้องเข้ารับการผ่าตัด และคุณแม่หลังคลอดที่สุดครับ ข้อที่สอง ช่วยในการลดคอเลสเตอรอลครับ ผักกูดเนี่ยมีสรรพคุณช่วยในการลดคอเลสเตอรอลในร่างกายลดความเสี่ยงจากโรคร้ายครับ เช่น ความดันโลหิตสูงนะครับผม โรคเบาหวาน โรคหัวใจเป็นต้น ข้อที่สาม ป้องกันอาการอ่อนเพลีย ผักกูดเนี่ยจะมีสรรพคุณช่วยในการบำรุงร่างกายครับ ทำให้ระบบต่างๆในร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังเต็มไปด้วยแร่ธาตุและวิตามินหลายชนิด ที่ช่วยให้ร่างกายเนี่ยเกิดความสดชื่นกระปรี้กระเปร่าในคนที่ต้องทำงานหนักเป็นประจำและพักผ่อนน้อยๆเนี่ยจึงควรรับประทานผักกูดมากที่สุดครับ ข้อที่สี่ เสริมภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงครับ ในผักกูดเนี่ยจะมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยในการป้องกันเซลล์ไม่ให้ถูกทำลาย จึงทำให้ร่างกายแข็งแรงอยู่เสมอครับ โดยเมื่อภูมิคุ้มกันของเราสูงขึ้นเนี่ยก็จะช่วยในการลดความเสี่ยงต่อการป่วยด้วยโรคต่างๆ ข้อที่ห้า ช่วยในการบำรุงผิวพรรณครับ ผักกูดจะมีสารเบต้าแคโรทีนและวิตามินที่จำเป็นต่อการบำรุงผิวเป็นจำนวนมาก จึงช่วยทำให้บำรุงผิวพรรณให้สดใส ดูอ่อนเยาว์และมีสุขภาพผิวที่ดีอยู่เสมอ ข้อที่หก ช่วยในการบำรุงสายตา เนื่องจากผักกูดเนี่ยอุดมไปด้วยเบต้าแคโรทีนสูงมากครับ จึงสามารถบำรุงสายตาและป้องกันปัญหาที่เกิดกับดวงตาได้ ช่วยป้องกันโรคเกี่ยวกับต้อกระจก ป้องกันความเสื่อมของดวงตา แล้วก็ลดอาการเหนื่อยล้าของดวงตาจากการใช้งานหนัก ข้อที่เจ็ด ช่วยในการบำรุงกระดูกครับ ผักกูดเนี่ยเป็นแหล่งของเส้นใยอาหาร แล้วก็มีแคลเซียมสูง จึงช่วยในการบำรุงเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรงเป็นอย่างดีครับ ข้อที่แปดครับ ช่วยทำให้ขับถ่ายง่ายขึ้น ผักกูดมีเส้นใยอาหารสูง จึงมีคุณสมบัติเป็นยาระบายครับ ทำให้ขับถ่ายง่ายถ่ายคล่อง ป้องกันอาการท้องผูกได้เป็นอย่างดี เหมาะกับคนที่มีอาการท้องผูกบ่อยๆเป็นที่สุดครับ ข้อที่เก้า ลดความดันโลหิต สำหรับคนที่มีปัญหาความดันโลหิตสูงนะครับ การรับประทานผักกูดเนี่ยจะช่วยแก้ปัญหาได้เหมือนกันครับ เพราะว่าผักกูดเนี่ยมีสรรพคุณในการลดความดันโลหิตให้ต่ำลงครับ จึงช่วยในการควบคุมความดันให้เป็นปกติ ถึงแม้ว่าผักกูดจะมีประโยชน์มากมาย แต่ก็มีข้อควรระวังอยู่บ้างเช่นกันครับ ในผักกูดจะมีสารออกซาเลตสูงครับ ซึ่งสารนี้นะครับผมจะทำให้เสี่ยงต่อการเป็นนิ่วและอาจจะเกิดปัญหาเกี่ยวกับไตอักเสบได้ จึงไม่ควรรับประทานแบบดิบๆเป็นอันขาดครับ แนะนำให้นำไปปรุงให้สุกก่อนทุกครั้ง เมื่อโดนความร้อนเนี่ยสารออกซาเลตจะถูกสลายออกไปครับ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝากท่านในวันนี้ครับ ก่อนจากกันบอกกันหน่อยว่าผักกูดเนี่ยนำไปประกอบอาหารอะไรอร่อยที่สุดนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ใต้คลิป ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ อยากชมคลิปใหม่ๆกดติดตาม สำหรับวันนี้นะครับ Nava DIY ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ